โอเค สวัสดีครับ ทดสอบ โอเคนะครับ เรามาต่อนะครับในส่วนของ อี พี นี้นะเป็นเรื่องของกฎหมายนะครับที่เป็นตัวเสริมเข้ามาให้ นะตัวเสริมเข้ามาให้นะ หลายท่านอาจจะบอกมันไม่ได้เกี่ยวกับการสอบในในกรอบของกทมเลยนะครับแต่ว่า นะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกฎหมายที่มันเกี่ยวข้องแล้วเขาอาจจะนำมานะอาจจะนำมาพูดถึงเพราะ ในข้อสอบลักษณะกฎหมายเนี่ยเขาจะไม่ได้ ระบุทั้งหมดนะครับว่ามีพรบตัวไหนบ้างนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นการเสริมให้ในส่วนของ part ท้ายนะ part สุดท้ายของวิชากฎหมายนะครับก่อนที่เราจะไปสู่วิชาคุณธรรมจริยธรรมและอุดมการณ์ความเป็นครูนะครับก็เลยขออนุญาตหยิบยกมาให้พวกเราเพราะว่าตัวนี้ก็พูดกันตรงๆว่าใช้ได้ทั้งสนามกทมเองแล้วก็สพฐด้วยนะครับแล้วก็หรือแม้กระทั่งท่านที่จะไปสอบสังกัดอื่นอย่างเช่น นาฏศิลป์นะครับของกระทรวง วัฒนธรรมอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะครับที่จะเป็นครูผู้ช่วยเนี่ยเนาะ ผมเอาเรื่องของพรบการศึกษาภาคบังคับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วก็อีกหลายตัวเลยนะครับมาให้พวกท่านได้ดูเนาะมาให้พวกเราได้ได้ดูกันตรงนี้นะครับก็คือติวเสริมไว้ติวเผื่อไว้ให้นะครับ โอเคพรบการศึกษาภาคบังคับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เอ่อ สี่สิบห้า ขออภัยนะครับคำว่าการศึกษาภาคบังคับนะการศึกษาภาคบังคับก็คือการศึกษา ชั้นปีที่หนึ่งนะครับการศึกษาชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่เก้าของการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทีนี้ ไอการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยนะครับขั้นพื้นฐาน ก็คือป หนึ่ง ถึงม หก นะครับ ชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่เก้าเนี่ยก็คือตั้งแต่ป หนึ่งถึงม สาม กฎหมายไทยเขาเรียกว่าการศึกษาภาคบังคับ นะครับ ทีนี้ ไอเด็กที่จะอยู่ในการศึกษาภาคบังคับตามพรบฉบับนี้เนี่ย คือเด็กที่มีอายุย่างเข้าปีที่เจ็ด นะครับย่างเข้าปีที่เจ็ด จนถึงอายุย่างเข้าปีที่สิบหก นะ เว้นแต่เด็กสามารถสอบไล่ได้ชั้นปีที่เก้าของการศึกษาภาคบังคับแล้ว หมายความว่าอย่างไร เด็กบางคนเรียนก่อนเกณฑ์ นะเรียนก่อนเกณฑ์ผู้ปกครองเอาเข้าเรียนก่อนหนึ่งปี ไม่จำเป็นต้องอายุเด็กถึงสิบหกก็ได้นะครับเด็กเรียนไปพร้อมๆเพื่อนนี่แหละแล้วไปจบม สาม ตอนอายุสิบสี่นะครับนะสอบผ่านนะม สาม ตอนอายุสิบสี่ก็ถือว่าเด็กคนนั้นนะครับจบการศึกษาภาคบังคับแล้ว นะครับเนาะ ส่วนมากคำถามที่เกี่ยวกับการศึกษาภาคบังคับ นะ จะชอบถามว่านะครับจะชอบถามว่าสำหรับท่านที่มารับชมเนี่ยท่านลองคิดตามก็ได้นะครับ นะ เด็กเกิดพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเข้าป หนึ่ง ตอนไหน คือตอนปีใด นะครับหรือเกิด สองพันห้าร้อยหกสิบหก จบม สาม ปีใด นะลองคิดตามนะครับลองคิดตามผมจะไม่รอคำตอบตอนนี้นะท่านที่รับชมอยู่หรือไลฟ์สดรับชมจากไลฟ์สดหรือมาชมย้อนหลังท่านลองคิดตามแล้วคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ นะเกิดปีหกหกเนี่ยปีนี้จะเข้าป หนึ่ง ตอนไหนนะแล้วก็จะจบม สาม ตอนไหนนะครับสองคำตอบลองดูนะครับ ทีนี้ ให้ท่านตัด ความเข้าใจผิดๆนะครับความเข้าใจผิดๆหรือแม้กระทั่งไม่ได้แค่ตัวท่านตัวผมเองก็ตามเนี่ย นะครับแต่ก่อนเราจะชอบได้ยินว่านะเด็กที่ เรียนตามชนบทนะครับนะโรงเรียนในจังหวัดต่างจังหวัดเนี่ย ถ้าเกิดหลังสิบหกพฤษภา นะเกิดหลังสิบหกพฤษภาเข้าเรียนไม่ได้ นะครับกฎหมายไม่ได้เขียนแบบนั้นกฎหมายเขาเขียนว่าเด็กที่จะเข้าเรียนป หนึ่งเนี่ย คือเด็กที่มีอายุย่างเข้าปีที่เจ็ด นะครับย่างเข้าปีที่เจ็ด นะแล้วก็ กำหนดไว้แค่นั้นเองนะไม่ได้บอกว่าโอ้เกิด กลางเดือนเอ้ยเกิดกลางปีเกิดต้นปีเกิดปลายปีอันนี้ไม่เกี่ยว นะครับเด็กสามารถที่จะเข้าเรียนได้นะเมื่อมีความพร้อม นะครับแล้วก็ในช่วงวัยช่วงอายุเขาถึง ก็สามารถที่จะเข้าเรียนการศึกษาภาคบังคับหรือเข้าเรียนป หนึ่ง ได้ เนาะ ต่อมาคือคำว่าผู้ปกครองนะครับผู้ปกครอง คือบิดามารดาหรือ บิดาหรือมารดาซึ่งเป็นผู้มีอำนาจในการปกครองตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ รวมถึงผู้ที่เด็กเนี่ยอาศัยอยู่ด้วยหรือเด็กรับใช้การงาน อันนี้เขาเรียกว่าผู้ปกครอง นะครับ เนี่ยเรียกว่าผู้ปกครอง ทีนี้ในกรณีที่ผู้ปกครองเนี่ยไม่ส่งเด็กเข้าเรียน นะไม่ส่งเด็กเข้าเรียนมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยปรับกัน นะครับแต่ถ้าหากเจ้าพนักงานเขา มีการกำหนดโทษอะไรต่างๆนะคือกฎหมายเนี่ยมีการระบุโทษไว้อยู่แล้วชัดเจน แต่ถ้าหากต้องเอาจริงเอาจังกันจริงๆเนี่ยนะครับก็ผู้ปกครองก็มีความผิดในฐานที่ไม่ส่งเด็กเข้าเรียนเนี่ยก็มีอัตราโทษในการปรับ นะไม่เกิน หนึ่งพัน ทีนี้ ผู้ปกครองไม่อำนวยความสะดวกแก่พนักงานเจ้าหน้าที่ก็ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน เช่นเดียวกัน นะ เพราะนั้นให้เข้าใจว่าถ้าเกิดไม่ส่งเด็กเข้าเรียนหรือไม่อำนวยความสะดวกปรับไม่เกิน หนึ่งพัน นะไม่ส่งไม่สะดวกปรับ หนึ่งพัน นะครับ ถัดมา ปราศจากเหตุอันสมควร อันเป็นเหตุให้เด็กไม่เข้าเรียนไม่ได้เข้าเรียนเนี่ยเขาปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น ในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเอ๊ะติดภารกิจปกติลูกเรียนอยู่แล้วติดภารกิจไม่ได้ไปส่งก็เลยโดนปรับไม่ใช่ หมายถึงว่าเกิดว่าเด็กเรียนเรียนเรียนเพื่อนเขาก็เรียนไปแต่ว่าลูกตัวเองไม่ได้เข้าเรียนด้วยเหตุที่ไม่อยาก ให้เด็กได้รับการศึกษาผู้ปกครองก็มี อาจจะมีสิทธิ์ได้รับโทษตาม ระเบียบหรือพรบฉบับนี้ นะครับหรือแม้กระทั่งปราศจากเหตุอันสมควรไม่อยากให้ลูกเข้าเรียนเฉยๆเนี่ยนะก็มีสิทธิ์ได้รับโทษตามพรบฉบับนี้คือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น หรือแม้กระทั่งแจ้งข้อมูลอันเป็นเท็จ นะเพื่อรับสิทธิ์หรือเพื่อใดๆก็ตามนะครับก็โดนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น เช่นเดียวกัน นะครับ เนาะปราศจากเหตุแล้วก็ให้ข้อมูลเป็นเท็จปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น ทีนี้ กฎกระทรวงกำหนดให้การนับอายุเด็กนะครับการนับอายุเด็กเข้าการศึกษาภาคบังคับ นะเข้าการศึกษาภาคบังคับให้นับตามปีปฏิทิน นะ ขออภัยนะครับให้นับตามปีปฏิทิน เนาะให้นับตามปีปฏิทิน นะครับหากครบ เจ็ดปีบริบูรณ์ในปีใด นะครับ ให้ถือว่านะครับเด็กเนี่ยย่างเข้าปีที่เจ็ดในปีนั้น นะเพราะนั้นเห็นไหมครับเขาไม่ได้บอกเลยว่ากลางปีต้นปีอะไรยังไงเหมือนที่เราเข้าใจมาในสมัยก่อน เนาะเพราะนั้นแล้วตามกฎกระทรวงเนี่ยกฎกระทรวงในที่นี้คือกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย นะครับก็ได้มีการกำหนดไว้ชัดเจนว่าให้นับตามปีปฏิทิน นะครับ นะอันนี้เป็นกฎหมายตัวที่เสริมตัวแรกก็คือพรบการศึกษาภาคบังคับ สองพันห้าร้อย สี่สิบห้า ตัวที่สองก็คือระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการกำหนดเวลาทำงานและวันหยุดราชการของสถานศึกษา พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เอ ตัวนี้เราสอบกทมใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับเพราะว่ากทมส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาก็ต้องยึดตามระเบียบ หรือประกาศหรือกฎหมายที่ตราโดยกระทรวงศึกษาธิการ นะครับ ทีนี้ระเบียบกระทรวงเนี่ยว่าด้วยเรื่องของการกำหนดเวลาทำงานหรือวันหยุดราชการของสถานศึกษาเนี่ยเขาว่าอย่างนี้ นะครับ หนึ่ง ให้สถานศึกษาเริ่มทำงานตั้งแต่ แปดโมงครึ่งหรือ แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที หยุดกลางวัน สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาโดยเวลานี้เนี่ยถือว่าเป็นเวลาทำงานปกติ นะครับ ถัดมาวันเสาร์และอาทิตย์ถือว่าเป็นวันหยุดราชการเต็มวันผมเอาประเด็นนี้ก่อน นะครับหลายคนบอกอ้าวอาจารย์อาจารย์ก็บอกอยู่ว่ากระทรวงประกาศว่า แปดโมงครึ่งถึง สิบหกสามสิบ แล้วทำไมโรงเรียนต้องบังคับมาตั้งแต่ เจ็ดโมง นะครับ ทำไมต้องมาตั้งแต่ เจ็ดโมงในการถือปฏิบัติเนี่ย นะ แปดโมงครึ่งพอเราเข้าแถวเคารพธงชาติเสร็จ นะ แปดโมง นะมีการพูดหน้าเสาธงอะไรก็ตามแล้วตารางเรียนส่วนมากก็จะไปเริ่มที่ ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ หรือ ศูนย์แปดจุดสี่ห้า เป็นต้นไปเรื่อยๆว่ากันไปแล้วแต่โรงเรียน แต่เหตุที่ต้องมา เจ็ดโมงเนี่ยโดยมารยาทของทางราชการเนี่ยเนื่องจากว่าผู้รับบริการหรือเด็กเนี่ยเขามาแล้ว นะครับเด็กเข้ามาแล้ว เลยต้องนะเลยต้องมาทำงานก่อนเวลา นะครับเลยต้องมาทำงานก่อนเวลา นะครับให้พวกเราเข้าใจตรงนี้เนาะ เนาะทีนี้ เวลากลับทีเนี้ยเวลากลับ นะถึง สิบหกสามสิบ ก็จริงโดยแนวทางการปฏิบัติงานเนี่ยนะครับก็ให้บวกไปอีกสิบห้านาที นะถึงลงเวลากลับ บางคนนะอ่ามันเป็นเรื่องสัมพันธ์กับเรื่องการลงเวลาด้วยนะครับถ้าบางท่านมาลงเวลาทำงานนะอ่าเพื่อนเขามาอาจจะมาเช้ามาเลทมาอะไรก็ตามนะครับจริงๆก็ไม่ควรลงนะ หลัง แปดโมงครึ่ง นะไม่ควรลงหลัง แปดโมงครึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ควรลง หลังเวลาเข้าแถว นะครับในการปฏิบัติจริงของสถานศึกษา เนาะทีนี้ไอ้เวลากลับทีเนี้ย บางคนลงเป๊ะเลยครับ สิบหกสามสิบ อันนี้ไม่ได้ เพราะอะไรเพราะโดยปกติแล้วต้องบวกไปอีกสิบห้านาที นะครับสิบห้านาทีในการอยู่ปฏิบัติราชการเพราะนั้นถ้าท่านไปบรรจุนะครับ ท่านต้องลงเวลากลับหลัง สิบหกจุดสี่ห้า เนาะ ให้ลงหลัง สิบหกจุดสี่ห้า นะครับเนาะอันนี้เป็นมารยาทในการปฏิบัติ มารยาทในการปฏิบัติราชการนะครับ ทีนี้ ประเด็นเวลาไม่เท่าไหร่ ของเวลามาเวลากลับ เวลากลางวันทีเนี้ย นะครับหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมทุกหน่วยงานเวลาพักเที่ยงแท้ๆถึงต้องขออนุญาตออก โดยเฉพาะยิ่งสถานศึกษาเนี่ยทำไมถึงขออนุญาตออกเพราะในประกาศกระทรวงหรือระเบียบกระทรวงเขาเขียนไว้ไงครับว่า สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาเป็นเวลาทำงานปกติ นะบางท่านมีหน้าที่เป็นครูเวรก็ต้อง ทำงานปกติ และทุกคนก็ต้องทำงานปกติ เพราะอะไรในช่วง สิบสองถึงสิบสาม หากเกิดเหตุใดๆก็ตามเด็กทะเลาะวิวาทเด็กได้รับอุบัติเหตุหรือใดๆก็ตามหรือแม้กระทั่งตัวพวกเราเอง ที่เป็นข้าราชการแล้วเกิดออกไปข้างนอกไปรับประทานอาหารเที่ยง ระหว่างสัญจร ประสบอุบัติเหตุถือว่าท่านไปในเวลาราชการ มันก็เลยต้องมีการบันทึกขอออกนอกสถานศึกษา นะครับเนาะในช่วงเวลาสั้นๆในช่วงกินข้าวนี่แหละหรือช่วงพักกลางวันนี่แหละ นะครับเนาะอันนี้ให้เข้าใจไว้ว่ามันเป็นเวลาปกติก็เลยต้องมีการบันทึก ส่วนเสาร์อาทิตย์นะครับก็เป็นวันหยุดราชการเต็มเวลาถ้าเป็นส่วนราชการอื่นเขาก็จะสามารถเบิกค่าบริค่าทำงานล่วงเวลา นะครับ เนาะแต่ว่าโดยปกติแล้วสำหรับข้าราชการครูเราเองก็จะไม่ค่อยได้เบิกตรงนี้นะแต่ที่ทราบนะที่ทราบของกทมเนี่ยเขามีเรื่องของค่าล่วงเวลาด้วย นะครับมีค่าล่วงเวลาด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ก็เดี๋ยวพอเราบรรจุแล้วก็ค่อยไปศึกษาตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ เนาะอันนี้ให้เอามาเสริมให้พวกเราได้รู้ เนาะ สำหรับเวลาปฏิบัติราชการนะครับถ้าเกิด ข้อสอบถามเนี่ยตอบตามนี้ นะปฏิบัติจริงบางคนมาตั้งแต่หกโมงนู่นนะครับ เนาะมาตั้งแต่หกโมงเช้าก็มีนะบางคนกลับหกโมงเย็นก็มีกลับสองทุ่มก็มี นะบางคนตอนนี้ยังไม่ได้กลับจากโรงเรียนเลยก็มีนะครับในคอร์สพวกเรา นะ ประเด็นถัดมาเขาบอกว่า นะประเด็นถัดมาเขาบอกว่า ให้สถานศึกษาเป็นผู้กำหนดและรายงานส่วนราชการต้นสังกัดทราบ ทั้งนี้ต้องมีเวลาทำงานสัปดาห์ละไม่น้อยกว่าสามสิบห้าชั่วโมงนี่ไงครับหลายคนยังถามว่าทำไมตารางสอนพวกหนูเยอะจังพวกผมเยอะจังนู่นนี่นั่นเพราะเขากำหนดไว้แบบนี้ นะครับทำไมถึงต้องกำหนดห้วงเวลานะท่านอย่าลืมว่าในการกำหนดเวลาเนี่ยก็คือกำหนดห้าวัน นะครับห้าวัน ท่านก็ลองเอาสามสิบห้าหารดู นะครับหก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหกเพราะนั้นแล้วโดยเฉลี่ยก็ ต้องประมาณวันละหกชั่วโมง เป็นอย่างต่ำนะครับเป็นอย่างต่ำในการปฏิบัติหน้าที่ เนาะ ถัดมาประเด็นที่ถกเถียงกันบ่อยถกเถียงกันเยอะ วันปิดภาคเรียนให้ถือว่าเป็นวันพักผ่อนของนักเรียนนะครับ นะครูไม่มีปิดเทอมนะครับ แต่การปิดภาคเรียนเนี่ยนะถือว่าเป็นการพักผ่อนของนักเรียนซึ่งสถานศึกษาอาจอนุญาตให้ข้าราชการหยุดพักผ่อนได้ แต่เมื่อใดก็ตามถ้ามีราชการจำเป็นให้ข้าราชการมาปฏิบัติราชการเหมือน ปกติ นะอันนี้กรณีที่ถามถึงการปิดเทอมกันเยอะ เนาะ ถัดมา วันที่สถานศึกษาทำการสอนชดเชยหรือทดแทนนะครับเนื่องจากหยุดด้วยเหตุพิเศษ หรือกรณีพิเศษนะครับก็ถือว่าเป็นการทำงานปกติ นะกรณีบางคนบางสถานศึกษานะครับ หยุดวันศุกร์เนื่องจากมีเหตุ วาตภัยหรืออะไรก็ตามนะครับแต่กลับมาสอนปกติได้อาจจะนัดเรียนวันอาทิตย์อย่างเงี้ยถือเป็นการสอนชดเชยก็ถือว่าเป็นวันทำงานปกติก็ต้องลงเวลาปฏิบัติราชการปกติ นะครับ โอเคอันนี้ก็เป็น ระเบียบที่เสริมให้ว่าในเรื่องของ การกำหนดเวลาทำงานและวันหยุดราชการของสถานศึกษา นะครับ โอเคถ้าตัวนี้ค้างไม่ต้องซีเรียสนะครับผม record ไว้อยู่เนาะผมบันทึกไว้อยู่นะครับ โอเค อ่ะถัดไปนะครับ ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการลาของข้าราชการ นะครับเนาะระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการลาของข้าราชการนะครับตรงนี้เพื่อความรวดเร็วนะครับ การลาของข้าราชการเนี่ยนะการนับวันลาเขานับตามปีงบประมาณ นะครับ นะรับนับตามปีงบประมาณสาระสำคัญ อยู่ตรงนี้ นะครับ ในการลาเนี่ยนะก็จะมีการนับต่างๆนะนับวันต่างๆกรณีลาป่วยนะครับลาไปช่วยเหลือภรรยาที่คลอดบุตรลากิจส่วนตัวลาพักผ่อนนะครับนับเฉพาะวันทำการ นะนับเฉพาะวันทำการ นะครับ การลาป่วยหรือลากิจส่วนตัวต่อเนื่องกันนะครับในปีงบประมาณเดียวกันหรือไม่ก็ตาม นะครับให้นับเป็น หนึ่งครั้ง นะให้นับเป็นหนึ่งครั้ง นะครับ การลาไปช่วยเหลือภรรยาที่คลอดบุตรนะครับ ลากิจส่วนตัวที่ไม่ใช่ การเลี้ยงดูบุตรนะครับลาพักผ่อน นะหากมีราชการจำเป็นผู้บังคับบัญชาเรียกกลับมา ปฏิบัติราชการระหว่างลานะครับก็ให้ถือว่าสิ้นสุดวันลาก่อนวันที่กลับมาปฏิบัติราชการ นะครับแต่ถ้าผู้มีอำนาจเห็นว่าการลาต้องมีการเดินทางนะครับก็ให้สิ้นสุดณวันเดินทางกลับ นะครับนะก่อนวันเดินทางกลับ อ๋อนี่เป็นเรื่องของการกำหนดวันลา นะ ทีนี้บางคนบอกว่าลาเช้าลาบ่ายได้ไหมได้เหมือนกันนะครับเนาะกรณีลาครึ่งวันเช้านะลาครึ่งวันบ่ายอะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการลาครึ่งวัน นะ โอเคทีนี้ การลาปัจจุบันเนี่ยนะมีอยู่สิบเอ็ดประเภทนะครับมีอยู่สิบเอ็ดประเภท นะมีอยู่สิบเอ็ดประเภท นะครับ เนาะ สิบเอ็ดประเภทนี้นะครับผมจะมาแยกนะครับเป็นชายกับหญิงเนาะเป็นชายกับหญิงนะลาป่วยได้ทั้งชายแล้วก็หญิงนะครับ นะลาคลอดบุตรอันนี้ได้เฉพาะเพศหญิงนะครับลาช่วยเหลือภรรยาได้เพศชาย ลากิจส่วนตัวได้ทั้งชายและหญิงนะครับพักผ่อนได้ทั้งชายและหญิง ลาไปอุปสมบทหรือประกอบพิธีฮัจญ์นะครับก็ได้ทั้งชายและหญิงเช่นเดียวกันนะครับเพราะพิธีฮัจญ์ ก็เป็นพิธีกรรมทางศาสนาอิสลามนะครับก็เพศหญิงก็ไปได้ นะครับลาเข้ารับการตรวจเลือกเตรียมพลนะครับอันนี้ก็เฉพาะเพศชาย นะลาไปศึกษาต่อนะครับก็ได้ทั้งชายหญิง นะครับ ลาไปปฏิบัติหน้าที่ในองค์กรระหว่างประเทศก็ได้ทั้งชายหญิงนะครับแล้วก็ ลาติดตามคู่สมรสก็ได้ทั้งชายและหญิงแล้วก็รวมไปถึงลาเพื่อไป ฟื้นฟูสมรรถภาพด้านอาชีพอันนี้ก็ได้ทั้ง ชายและหญิงนะครับ โอเค เพราะนั้นแล้วก็ผู้ชายก็จะได้ในส่วนของลาไปตรวจเลือกเตรียมพลนะครับที่ต่างกันกับผู้หญิง นะแล้วก็ส่วน ช่วยเหลือภรรยาแล้วก็คลอดบุตรก็จะได้ทั้งชายและหญิงนะครับในส่วนนี้เนาะอย่างละประเภท นะครับเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามีลาสิบเอ็ดประเภท นะครับ ทีนี้ในกรณีที่อยู่ในสถานศึกษานะเราเป็นคุณครูเนี่ยนะครับกรณีที่นะกรณีที่เราลานะครับ ลาไม่เกินหกครั้งเนี่ยนะ เขาเรียกว่าลาบ่อยครั้งเนี่ยนะครับของสถานศึกษาเนี่ยคือลาไม่เกินหกครั้งนะต้องไม่เกินหกครั้ง นะมาทำงานสายเนี่ยก็คือสายไม่เกินแปดครั้งนะครับในสถานศึกษาไม่ควรเกินแปดครั้ง เนาะ ส่วนในสำนักงานไม่ได้พูดถึงนะครับเอาแค่ในสถานศึกษา โอเค อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการเปิดปิดสถานศึกษานะครับตามระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยการเปิดปิดสถานศึกษานะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนาะ เขาได้กำหนดว่านะครับในหนึ่งปีการศึกษาเนี่ยนะในภาคเรียนที่หนึ่งเนี่ยเขาเริ่มนับวันที่สิบหกพฤษภา แล้วไปปิดอีกทีสิบเอ็ดตุลา นะภาคเรียนที่สองเนี่ยเปิดหนึ่งพฤศจิกา แล้วปิดหนึ่งเมษา เพราะนั้นเราก็จะเห็นว่าเอ๊ะทำไมเราถึงปิดเทอมวันที่สิบตุลา แล้วก็ปิดเทอม สามสิบเอ็ด มีนานะครับเพราะเป็นไปตามระเบียบกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยการเปิดและปิด สถานศึกษานะครับก็เป็นไปตามนี้ เนาะ อันนี้คือเรื่องของการเปิดปิดสถานศึกษานะครับส่วนระยะเวลาต่างๆจะปรับเปลี่ยนขึ้นอยู่กับผู้บริหารสถานศึกษา นะครับดุลพินิจของหัวหน้าส่วนราชการเจ้าสังกัดด้วยนะครับ โอเคการชักและประดับธงชาตินะครับการชักและประดับธงชาติก็ ในระเบียบกระทรวงสาธารณสุขก็บอกไว้เช่นเดียวกันนะแต่ว่าที่ต้องรู้ก็คือในเรื่องของในวันเปิดเรียนเนี่ยนะก็ชักธงขึ้นในเวลา แปดนาฬิกาอันชักธงขึ้นเนี่ยให้ชักในเวลาเข้าเรียน แล้วก็ชักลงในเวลา สิบแปดนาฬิกา ส่วนวันปิด เรียนนะครับก็ชักขึ้นเวลา แปดนาฬิกาแล้วก็ชักลงเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ โอเค ส่วนการลงโทษนักเรียนนะการลงโทษนักเรียนตามระเบียบกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยการลงโทษนักเรียนและนักศึกษาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับก็ ในกรณีที่นักเรียนมีการกระทำผิดหรือฝ่าฝืนนะครับก็มีการกำหนดการลงโทษนักเรียนไว้เพื่อที่จะมีเป้าหมายหรือความมุ่งหมายในการอบรมสั่งสอน โดยกำหนดโทษไว้สี่สถาน หนึ่งคือว่ากล่าวตักเตือน สอง ทำทันบน สาม ตัดคะแนนความประพฤติ สี่ ทำกิจกรรมเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เนาะมีแค่นี้นะครับมีแค่นี้การลงโทษนักเรียน นะครับ โอเคตรงนี้ก็ ส่วนเรื่องครูผู้ช่วยนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวพวกเราดูเกณฑ์นะเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งของกทมนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือเรามีการประเมิน นะมีการประเมินครูผู้ช่วยในทุกๆสามเดือนนะครับ ทุกๆสามเดือนหรือรวมแล้วเนี่ยในช่วงสองปีที่เป็นการเตรียมความพร้อมและประเมินอย่างเข้มเนี่ย นะครับก็จะอยู่ที่แปดครั้งนะครับแปดครั้ง นะ แล้วก็ท้ายที่สุดของกฎหมายที่เสริมให้ก็คือกฎกคศว่าด้วยโรคปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จะเห็นว่าเวลาพวกเรา สมัครสอบเนี่ยเขาก็จะมีการกำหนดคุณสมบัติต่างๆรวมไปถึงการกำหนดว่าต้องมีใบรับรองแพทย์จากสถานศึกษาของรัฐ นะ โดยตรงนี้เนี่ยเขาก็ได้มีการตราไว้ในกฎหมายหรือกฎกคศว่าด้วยโรคปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยมีการออกว่าโรคที่ขัดต่อการปฏิบัติราชการเนี่ยมีอะไรบ้างก็ต้องไปตรวจสุขภาพร่างกายมาแล้วก็ขอใบรับรองแพทย์นะครับจากแพทย์ ของโรงพยาบาลของรัฐนะครับ ทีนี้ โรคตามที่กคศกำหนดนะครับก็คือโรคเรื้อนในระยะติดต่อหรือระยะที่ปรากฏอาการที่เป็นที่รังเกียจแก่สังคม นะวัณโรคในระยะติดต่อโรคเท้าช้างในระยะที่ปรากฏอาการเป็นที่รังเกียจแก่สังคม โรคติดยาเสพติดให้โทษ โรคพิษสุราเรื้อรังนะครับห้าโรคนี้ถ้าหากปรากฏในบุคคลใดบุคคลหนึ่ง นะก็จะไม่สามารถที่จะ บรรจุเข้ารับราชการได้ นะครับเพราะถือว่า เป็นมติของคณะรัฐมนตรีที่ออกนะครับหรือกำหนดไว้นะครับในเรื่องของการกำหนดว่าด้วยโรคนะที่ต้องขอใบรับรองแพทย์นะครับเพราะว่าตำแหน่งข้าราชการเองเนี่ยก็เป็นตำแหน่งที่ต้องพบปะให้บริการผู้คนหรือประชาชน นะครับ โอเคตรงนี้ก็เป็นตัวเสริมนะครับที่ครูแบงค์ได้มาเสริมให้พวกเรา เนาะเดี๋ยววันต่อไปพวกเราก็จะมาคุยกันนะใน อี พี ต่อไปเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม และอุดมการณ์ของความเป็นครูนะครับ พอจบตรงนี้ปุ๊บนะก็จะไปเจอกับข้อสอบนะครับข้อสอบซึ่งส่วนหนึ่งได้ออกไว้เรียบร้อยแล้วแหละนะครับในส่วนของข้อสอบที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายการ สอบครูกทมนะครับที่ที่แจ้งไว้ในตารางเนาะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับยุติการไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ